ค่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง FC ทางช่องเจนุ้ยนักซับกันด้วยนะคะ วันนี้ก็วันอังคารที่ 3 กันยายน3 ตุลาคม 2566 นะคะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนาะ แอดก็จะมาลงแนวทางชุด ดับบนล่างให้นะคะคุณผู้ชมก็ รับชมเป็นแนวทางเนาะชุดดับนะคะคุณผู้ชม ชุดดับก็มีเข้ามีหลุดนะคะคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องปกติเนาะ เพราะว่ากองฉลากนั้นเขาไม่มีเลขดับนะคะ เราก็ทำเลขดับ ขึ้นมาเพียงเพื่อที่จะ ลดต้นทุน แนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม พี่น้อง FC ทางบ้านท่านใดชอบเลขดับหรือชุดดับมันไปชนกับชุดเด่นเราก็ เลือกให้เขาเป็นชุดเด่นไปเนาะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมช่าง ก็มาทำบ้านให้นะคะ ก็ หลังจากที่ฝนนะคะคุณผู้ชม เริ่มหยุดตกนะคะ แต่ก็ยังมีตกกันบ้างเนาะรถไฟวิ่งผ่านอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม มาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้นะคะเห็นรถไฟวิ่งตลอดเลยค่ะคุณผู้ชม วันหนึ่งก็วิ่งหลายรอบมากนะคะ นี่ก็ให้ทีมงานเขามากางเต็นท์ให้นะคะ ให้ช่างเขาไว้พักเนาะเวลาฝนตกแดด ออกนะคะก็จะได้มีที่พักนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ช่างก็ ขึ้นโค้งหลังคานะคะ ก็เป็นวันที่ 7ของการทำงานของช่างนะคะคุณผู้ชม เพราะว่า ทีมงานชุดแรกที่ลงรากฐานเนาะก็ใช้เวลาในการลงรากฐานเพียงแค่5วันเท่านั้นนะคะ แล้วก็ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่2ของการขึ้นโครงหลังคาค่ะ โครงหลังคาก็น่าจะใช้เวลาประมาณ 4-5 วันนะคะเพราะว่าเมื่อวานช่าง มาถึงนะคะก็ พ่นสีเหล็กเนาะ พ่นสีกันสนิมกันก่อนนะคะ พ่นเสร็จแล้วก็วันนี้ก็ ขึ้นโครงหลังคานะคะ ทีมงาน ชุด สร้างบ้านจาก บริษัทคมสันรักสร้างบ้านจาก จังหวัดโคราชนครราชสีมานะคะคุณผู้ชม เมื่อคืนนะคะ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เนาะฝนก็ตกทั้งคืนเลยค่ะคุณผู้ชม ตกจน พื้นที่เฉอะแฉะไปหมดเลยค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรามาดูแนวทางกันนะคะคุณผู้ชม แนวทางชุดดับ บนล่างนะคะ คลิปของเมื่อวานเนาะคุณผู้ชมเราได้ลงเลข เลขติดบนให้นะคะคุณผู้ชม นี่เลขติดบนนะคะ678นะคะ เฉพาะบนเท่านั้นนะคะไม่เกี่ยวกับล่างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูชุดดับบนล่างนะคะคุณผู้ชม ดับบนล่างงวดประจำวันที่16ตุลานะคะคุณผู้ชมได้เลขดับชุดเดิมตัวเดิมทั้งหมดนะคะ นี่เป็นของงวดเก่าที่ผ่านมาเนาะชุดดับบนล่างนะคะคุณผู้ชมก็ ดับเอาอยู่นะคะ10ตัวไปกลับบนล่างนะคะก็ เลขดับไม่มีมาให้เห็นเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นของงวดประจำวันที่16ตุลาคมนะคะคุณผู้ชม ได้เลขดับชุดดับตัวเดิมนะคะคุณผู้ชม ตัวที่เราขีดเส้นใต้ให้เนาะ6 9 7 8 และก็87นะคะคุณผู้ชมก็เป็นเลขที่ต้องระวังไว้เฉยๆนะคะ พี่น้อง FC ท่านใดนะคะที่ชอบเลขดับเนาะหรือว่าเลขดับมันไปชนกับเลขเด่นนะคะพี่น้อง FC ก็เลือกให้เขาเป็นชุดเด่นไปเนาะ
โอ้ยมือมันยืมบัวพีกัน
ดับชนเด่นเลือกเด่นไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า
เอาถัง
บางทีแนวทาง มันอาจจะดับเอาไม่อยู่เนาะ กองฉลากเขาไม่มีเลขดับนะคะคุณผู้ชมกองฉลากมีแต่เลขที่จะออกเท่านั้นนะคะ แอดก็ทำแนวทางเลขดับขึ้นมาเพื่อที่จะไปลด ต้นทุนในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะ ดับชนเด่นเลือกเด่นไว้ก่อนนะคะ
พี่เอก็มีร้านไหนไหนครับ
ค่ะก็
ร้านใน
ตามนี้เนาะคุณผู้ชมดับบนล่าง 10คู่นะคะ
ขาย
เอาเป็นแนวทางค่ะ ดับบนล่าง
เออยาเสร็จแล้ว มันแบบนี้ไหม
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาลงเลขไม่น่าลงทุนให้นะคะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็เอาเลขดับไปก่อนเนาะดับบนล่างนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวน้ำเลยหา ยาถูก
อันนี้ขึ้นโค้งหลังคานี่กี่วันคะเนี่ยเสร็จ
ถ้ามันอย่าไม่มีฝนก็คืนวันเดียวแล้วครับ
อ๋อวันนี้ก็เสร็จแล้วเหรอคะ
วันนี้มีเสียแล้วครับเพราะว่าผมลงงานสายด่ะ
อ๋อ
ครับ พอลงงานแต่เช้าก็มีสิทธิ์
อ่า
ขึ้นคุกก็วันกว่าๆครับมุงเลยอีกวันหนึ่งกว่าๆเลยครับ3 วัน
แต่เมื่อคืนนี่ฝนตกตลอดเลย
สามเอียงอะไรมีเยอะอย่างท่านไหนวะ
น้ำแข็ง รถน้ำแข็งไปซื้อ
นอนนี่เลยครับวันนี้ผมไม่นอนหรอก
มันไม่สนุกใช่ไหม
มันไม่ใช่
ไม่ใช่แนว
มันไม่ใช่สไตล์ของผมนะครับ มีเราเอาในกัน เอาพา อะไรการพาเขียวในกัน ตามกันลูกจะได้แล้ว มันดีแล้วน่าจะโตกินเขาพอดีเลยนี่พี่
ค่ะก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ดีพออยู่ พี่
กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้กันก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ